ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด เวลาประมาณหนึ่งทุ่มแผนการของเกโทก็ได้เริ่มขึ้น โดยได้มีโทบาริปริศนาได้ถูกกางไว้ในใจกลางเมืองชิบุย่าซึ่งส่งผลให้ผู้คนเนี่ยถูกขังไว้ภายในและถูกบอกมาว่าถ้าโกโจซาโตรุไม่มาก็ไม่สามารถออกไปได้ และหลังจากนั้นโกโจก็ได้ปรากฏตัวออกมาและไม่รอช้าตรงดิ่งเข้าไปในสถานีรถไฟใต้ดินที่ซึ่งมีโทบาริกันคนทั่วไปออกชั้นหนึ่งทำให้คนข้างในสถานีเนี่ยค่อนข้างแออัดกันเป็นอย่างมากโกโจก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นและตัดสินใจเข้าไปเล่นด้วยสักหน่อยนั่นเองทำให้เขาได้พบกับสามวิญญาณคำสาปที่รออยู่ฮานามิโจโกะและโจโซโจโกะไม่รอช้าปล่อยคนให้เข้ามาข้างในรางรถไฟทำให้เกิดความชุลมุนขึ้นพวกวิญญาณคำสาปก็ได้ใช้จังหวะนี้เพื่อเข้าไปเล่นงานโกโจซึ่งแน่นอนว่าโกโจหลบได้แต่เขาก็รู้สึกหัวร้อนอยู่หน่อยๆจึงได้ทำการเข้าต่อสู้และปัดเป่าฮานามิได้อย่างรวดเร็วก่อนที่จะไล่ล่าโจโกะที่กำลังหนีอยู่แต่หลังจากนั้นก็ได้มีกำลังเสริมวิญญาณคำสาปที่นำโดยมาฮิโตะก็ปรากฏตัวออกมาจากรถไฟและทำให้เหตุการณ์เนี่ยที่มันอลหม่านจากฝีมือของโจโซอยู่แล้วมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่โกโจเลยตัดสินใจที่จะกางอาณาเขตของเขาด้วยเวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเพื่อไม่ให้สมองของคนธรรมดาเนี่ยถูกทำลายก่อนที่จะจัดการกองทัพของมาฮิโตะทั้ง หนึ่งพัน ตัวจนหมดในเวลาแป๊บเดียวก่อนที่เกโทเนี่ยที่รอจังหวะที่โกโจเผลออยู่นั้นก็ได้โยนลูกบาศก์ปริศนามาตรงหน้าโกโจเพราะพูดว่าโกคุโมงเคียวเปิดทวารโกคุโมงเคียวหรือเขตแดนผนึกอันทรงพลังซึ่งสามารถผนึกได้ทุกอย่างเพียงแต่เป้าหมายนั้นจะต้องอยู่ในระยะ สี่ เมตรเป็นเวลาหนึ่งนาทีในสมองจึงจะสามารถทำการผนึกได้และนั่นก็เป็นช่วงเวลาที่เกโทเนี่ยโผล่ออกมาจากความมืดเพื่อมาหาโกโจซึ่งเมื่อโกโจได้เห็นหน้าของเกโทเข้าเขาก็คิดถึงช่วงเวลาตลอดสามปีที่พวกเขาเรียนด้วยกันและนั่นทำให้เวลาสมองของโกโจเนี่ยเกินหนึ่งนาทีเพราะที่โกคุโมงเคียวเข้ามาจับโกโจทำให้เขาขยับไปไหนไม่ได้โกโจสับสนไปหมดว่าคนอยู่ข้างหน้าเขานั้นเป็นใครกันแน่พวกเกโทได้ถูกโกโจจัดการไปแล้วในช่วงภาคซีโร่นั่นทำให้โกโจเนี่ยไม่เชื่อว่าคนข้างหน้าของเขาคือเกโทถึงแม้ดวงตาลิคุกันเนี่ยที่สามารถตรวจสอบกายเนื้อและพลังเวทได้จะบอกว่าใช่ก็ตามเกโทจึงได้เปิดรอยเย็บแผลที่อยู่ตรงหน้าผากออกเจอกับวิญญาณคำสาปสมองที่กำลังยิ้มอยู่ซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่ามันเป็นเพราะอาคมที่สามารถสับเปลี่ยนกายเนื้อไปเรื่อยๆและจะได้รับอาคมของเจ้าของร่างมาด้วยก่อนที่จะบอกโกโจว่าราตรีสวัสดิ์ไว้เจออีก หนึ่งพัน ปีนะและปิดผนึกโกโจลงอย่างสมบูรณ์ก่อนที่โกโจจะหมดหวังที่จะออกไปและเชื่อมั่นในตัวพวกพ้องว่าจะต้องช่วยเขาให้ได้แต่โชคยังดีที่โกคุโมงเคียวเนี่ยต้องใช้เวลาเปลี่ยนโกโจให้กลายเป็นข้อมูลเพราะเกโทนั้นไม่สามารถเคลื่อนย้ายโกคุโมงเคียวที่หนักจนถือไม่ได้ทำให้พอมีเวลาในการช่วยเหลือโกโจอยู่ในขณะเดียวกันเมชามารุในรูปแบบหูฟังที่ตัวจริงเนี่ยโดนมาฮิโตะจัดการก่อนจะเริ่มชิบูย่าก็ตัดสินใจที่ช่วยยูจิที่อยู่กับพวกเมเมตอนนี้โดยการเล่าสถานการณ์ของโกโจให้ฟังเมื่อยูจิไอ้อย่างนั้นก็ได้เอาไปบอกนานามินานามิจึงให้เปลี่ยนแผ นไปรุมจัดการกับคนที่กางโทบาริก่อนเพื่อจะให้บุกเข้าไปในสถานีได้ง่ายๆซึ่งณตอนนี้เนี่ยพวกมันกำลังแอบอยู่บนตึกสูงยูจิเมงุมิและอิโนะเพื่อนร่วมงานของนานามิก็เลยต้องรีบไปจัดการซึ่งบทนั้นเนี่ยเขาก็ได้พบกับลุงและป้าผู้ใช้คุณไสยโดยยูจิและเมงุมิสู้กับลุงส่วนอิโนะก็สู้กับป้าและหลานของเธอซึ่งป้านั้นก็ได้ใช้อาคมพิเศษโดยใช้ร่างกายของเซอิงโทจิเพื่อเพิ่มพลังให้แก่หลานของเธอซึ่งทำให้อิโนะเนี่ยถูกจัดการอย่างง่ายดายในขณะเดียวกันพวกยูจิก็สามารถจัดการลุงได้สำเร็จและตัดกลับมาที่ป้าก็ทำให้พบว่าหลานของเธอเนี่ยถูกโทจิเข้าควบคุมโดยสมบูรณ์และสุดท้ายเธอก็โดนโทจิจัดการแต่ถึงโทจิจะควบคุมตัวเองได้แล้วเขาก็ทำได้เพียงแค่ขยับไปตามร่างกายที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อสู้เท่านั้นตามที่ยูจิที่แยกกับเมงุมิและวกกลับเข้าไปที่สถานีเขาก็ได้เข้าไปเจอกับโจโซได้ได้เข้าไปทักกันซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งโจโซเนี่ยจะได้เปรียบการต่อสู้เป็นอย่างมากแต่ด้วยความช่วยเหลือจากเมชามารุทำให้เขาล่อโจโซเนี่ยไปที่ห้องน้ำได้และทำให้คุณไสยเลือดถูกละลายน้ำและไม่สามารถใช้งานต่อไปได้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สามารถจัดการยูจิได้แต่ก่อนจะปิดฉากโจโซจู่ๆก็เห็นความทรงจำที่มีอยู่จริงที่ยูจิเนี่ยมานั่งกินข้าวกับเขาและพี่น้องที่ด้วยความตกใจเนี่ยโจโซก็ได้หนีไปและทิ้งยูจิให้สลบอยู่อย่างนั้นก่อนที่มิมิโกะและนานาโกะเด็กที่เกะโทเคยรับมาเลี้ยงเนี่ยก็ได้พยายามปลุกสุคุนะโดยใช้นิ้วสุคุนะเพื่อให้ช่วยพวกเธอนำร่างของเกโทคืนมาตัดมาที่นานามิมากิและนาโอบิโตะเจ้าบ้านตระกูลเซอิงที่กำลังเดินอยู่ในสถานีก็เจอกับวิญญาณคำสาปที่รวนแอร์ตัวหนึ่งแต่ความจริงแล้วมันคือเดกอนพวกเดียวกับแก๊งวิญญาณคำสาปซึ่งกำลังโกรธที่ฮานามิเนี่ยถูกจัดการทำให้ทั้งสามคนเนี่ยต้องเข้าต่อสู้อย่างเลี่ยงไม่ได้เดกอนได้ใช้อาณาเขตเปลี่ยนพื้นที่รอบๆให้กลายเป็นทะเลซึ่งตัวมากิเนี่ยก็โดนเล็งก่อนเพราะว่ามองว่าอ่อนแอที่สุดแต่ในขณะที่สถานการณ์กำลังเลวร้ายอยู่นั้นเมงุมิได้ทำการเจาะรูอาณาเขตของเดกอนโดยใช้อาณาเขตของตนเพื่อให้ทุกคนหนีแต่ในระหว่างนั้นเองโทจิที่เคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณก็ได้เข้ามาในอาณาเขตผ่านรูนั้นได้เข้าต่อสู้กับเดกอนก่อนที่จะปิดฉากมันได้อย่างง่ายดายเปิดโอกาสให้ทั้งสี่คนเนี่ยหนีออกมาได้แต่หลังจากนั้นโทจิก็ไล่ล่าตัวเมงุมิแทนซึ่งเมื่อต่อสู้ไปกันมาโทจิก็ถามชื่อของเมงุมิไปและเมื่อได้ยินคำว่าฟุชิงุโระก็โล่งใจว่าโกโจเนี่ยได้ทำตามสัญญาที่ตนเคยให้ไว้และใช้อาวุธจัดการตัวเขาเองสุดท้ายเนี่ยเมงุมิก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาสู้ด้วยนั้นคือพ่อของตัวเองแต่มาที่พวกมากิโตโกะได้มาเห็นว่าเดกอนเนี่ยโดนปัดเป่าไปแล้วจึงได้ทำการใช้ไฟเนี่ยโจมตีใส่ทั้งสามคนจนบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็ตรงไปหายูจิและป้อนนิ้วที่ตนเองเก็บไว้ทีเดียวถึงสิบนิ้วนั่นทำให้ซูกุนะเนี่ยตื่นขึ้นมามิมิโกะและนานาโกะได้บอกให้ซูกุนะเนี่ยไปจัดการเกโทให้ทีซึ่งสิ่งที่ซูกุนะทำนั้นก็คือจัดการสองคนนั้นในทันทีและทำการท้าดวลโจโกะว่าถ้าโจมตีเขาโดนสักครั้งจะยอมเป็นพวกด้วยแต่สุดท้ายโจโกะก็โดนจัดการโดยที่แตะต้องซูกุนะไม่ได้เลยหลังจากนั้นซูกุนะก็ได้เจอลูกน้องเก่าอุราอุเมะก่อนที่จะรู้สึกได้ว่าเมงุมิเนี่ยเป็นอันตรายจึงรีบตรงดิ่งไปช่วยก่อนแล้วก็มาก่อนหน้านิดหน่อยเมงุมิที่หมดสภาพจากการต่อสู้กับโทจิก็โดนฮารุดะลอบโจมตีด้วยมีทางเลือกแล้วเรียกชิงามิที่แข็งแกร่งที่สุดมาโฮรากะที่ไม่สามารถควบคุมได้ซูกุนะมาช่วยเมงุมิได้ทันและตะลึงสิ่งที่เมงุมิเนี่ยเรียกออกมาเป็นอย่างมากมาโฮรากะปรับตัวกับการโจมตีของซูกุนะได้อย่างสมบูรณ์แบบซูกุนะจึงต้องกางอาณาเขตเพื่อทำลายทุกสิ่งในระยะหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรให้ราบเป็นหน้ากองยูจิที่ตื่นขึ้นมาเห็นภาพตรงหน้าเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไม่มีทางเลือกตัดมาที่นานามิที่รอดจากการโจมตีของโจโกะก็ได้เข้าปะทะกับมาฮิโตะยูจิที่กำลังตามมาสมทบก็เพราะว่านานามิเนี่ยถูกมาฮิโตะจัดการไปเสียแล้วยูจิจึงเข้าต่อสู้มาฮิโตะด้วยความโกรธและระหว่างการต่อสู้นั้นทำให้เรารู้ว่ามาฮิโตะเนี่ยแยกร่างตัวเองออกเป็นสองร่างโดยร่างใช้อาคมเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับยูจิส่วนอีกร่างกำลังต่อสู้อยู่กับโนบาระดังนั้นมาฮิโตะทั้งสองคนจึงสลับตัวกันและจัดการโนบาระล้มลงต่อหน้ายูจิยูจิที่กำลังจิตตกอยู่นั้นก็ได้เปิดช่องว่างให้มาฮิโตะเนี่ยโจมตีด้วย Black Flash อย่างต่อเนื่องก่อนที่โทโดจะมาช่วยยูจิก่อนพูดว่าการต่อสู้นั้นมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดโทโดและยูจิก็สามารถจัดการลูกน้องที่แข็งแกร่งที่สุดของมาฮิโตะลงได้โดยตัวมาฮิโตะเนี่ยจะกางอาณาเขต ศูนย์จุดสอง วิแบบที่โกโจทำเพื่อไม่ให้ไปโดนสุคุนะเหมือนรอบที่แล้วอีกทำให้แขนซ้ายของโทโดเนี่ยระเบิดและมาฮิโตะก็ซ้ำเขาด้วยการโจมตี Black Flash อีกทีหนึ่งก่อนที่มาฮิโตะเนี่ยจะโดนยูจิจัดการเขาก็สามารถดึงร่างแท้จริงของเขาออกมาได้ซึ่งยูจิเนี่ยก็ตระหนักว่าหนทางเดียวที่จะโจมตีมาฮิโตะในร่างนี้เข้านั้นก็คือการโจมตี Black Flash อย่างต่อเนื่องและด้วยความพยายามของเขาเขาก็ทำได้สำเร็จมาฮิโตะได้กลับเป็นร่างแรกและพยายามตะเกียกตะกายหนียูจิก่อนที่เกโทเนี่ยจะมาถึงและทำการกลืนกินมาฮิโตะและจัดการยูจิแต่โชคยังดีที่นักเรียนโรงเรียนสายเวทเกียวโตเนี่ยได้มาช่วยทันก่อนที่อุราอุเมะจะมาช่วยเกโทอีกทีหนึ่งและในระหว่างที่ทุกคนกำลังแย่ซึคุโมะยูกิผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษก็ได้ปรากฏตัวออกมาและปกป้องทุกคนไว้ได้ก่อนที่เกโทเนี่ยจะปลดปล่อยคำสาปทั้งหมดและใช้เวลานี้หนีไปพร้อมโกคุโมงเคียวทิ้งให้ยูจิเนี่ยมองอาจารย์ตัวเองถูกจับไปอย่างช่วยไม่ได้ก็จบไปแล้วครับสำหรับสรุปเนื้อเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารภาคชิบุย่าถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ